สวัสดีครับกับผมนาคามินชัแนลขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีครั้งที่193ประจำวันพฤหัสบดีที่29ตุลาคมพุทธศักราชส5 6 3นี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะัะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะัะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญยานมณีนภราชศสีสะหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธังศีวลีจะมหาเถรัง อหังวันธามิทูระโตอหังวันธามิทาตุโยอหังวันธามิสัพพะโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส พุทธังอธิฐามิธรรมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิข้าพเจ้านาคามินชัแนนขอตั้งสัจจะอธิฐานบร,รมีครั้งที่193นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศรีอริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้พระเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ